สวัสดีค่ะจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ vivo y02 นะคะ ของลูกค้านะคะ หน้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นจอด้านล่างนะคะ แล้วก็จอด้านข้างนะคะ แล้วก็จอด้านบนนะคะ นี่นะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอ อันนี้เช็คทัชสกรีนหน้าจอนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันก็จะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะสีจอ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีเดพิเซล ไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ แล้วก็สัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน 0 สี่เหลี่ยม อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ